สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาตอบคำถามที่มีคนมาถามกับแก้วนะคะว่า ผีปอบมีจริงหรือไม่นะคะ แก้วจะตอบเลยนะคะว่าผีปอบมีจริงนะคะ ผีปอบกลุ่มพวกแวมไพร์พวกนี้เป็นกลุ่มประเภทเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าอยู่คนละลัทธิกัน หมายถึงว่าอยู่คนละวัฒนธรรมกัน หมายถึง ถ้าเป็นปอบก็จะเป็นวัฒนธรรมของไทยฝั่งภาคเอเชียอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกแวมไพร์อย่างเงี้ยก็จะเป็นฝั่ง ภาคตะวันตก ภาคยุโรปฝั่งนู้นนะคะ คือเขาเป็น นิกายเดียวกัน แต่คนละลัทธิกันนะคะ ก็มีอยู่จริงค่ะ แล้ว กลุ่มพวกนี้มีได้อย่างไรนะคะทำไมถึงเป็นกลุ่มปอบ แบบนี้นะคะ มีผีแบบนี้เกิดขึ้น ผีแบบนี้เนี่ยก็คือ เป็นผีที่อยู่ในกึ่ง การทำความดีและการทำความชั่วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสามารถแม้กระทั่งมาแฝงกับคนก็ได้ หรือว่ากลายไปเป็น ดวงวิญญาณที่ต้องมาหากินในร่างของมนุษย์ก็ได้นะคะ ซึ่งกลุ่มปอบกลุ่มแวมไพร์เนี่ยนะคะ เขาจะ แยกนิกายมาจากหลังจากที่ร่างของเขาเนี่ยเสียชีวิต กลุ่มนี้จะเป็นประเภทไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นพวกที่ มีการเกี่ยวพันเกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับการถือศีล คือร่างของตัวเองเนี่ยสังขารเนี่ย ทำเหมือนกับตัวเองเนี่ยอยู่ในทางศาสนา อยู่ในทางลัทธิต่างๆ ถือศีลต่างๆค่ะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยตัวเองทำผิดศีล อาจจะเป็นเพราะผิดศีลโดยที่ตั้งใจก็ดี หรือไม่ตั้งใจก็ดี ตั้งใจนี่หมายถึงรู้อยู่แก่ใจค่ะว่ากำลังทำผิด กับไม่ตั้งใจเนี่ยหมายถึงว่าการ เข้าถึงหรือว่าการทำบุญการถือศีลในหลักที่ผิดวิธีโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ นี่แหละค่ะแก้วก็เลยมาบอกวิธีการสร้างบุญสร้างบารมีที่ถูกวิธีนะคะ เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย หลังจาก ผู้ที่ถือศีลแล้วก็ผิดประเพณีนะคะ ผิดศีลนะคะ เมื่อสิ้นสังขารไปนะคะ ดวงวิญญาณ ก็จะกลับกลายไปเป็นปอบ เป็นแวมไพร์ แล้วก็ต้องมาหาร่างเนี่ยสิง หรือที่เราเรียกว่าร่างทรง หลายๆท่านนะคะที่เข้าถึงเรื่องนี้นะคะ มีหูทิพตาทิพที่ชัดเจนเนี่ยจะมองเห็นได้ทันทีเลยนะคะว่า ใครที่เป็นร่างทรงและเป็นพวกผีปอบ ที่ไม่ใช่ชั้นมิติของพระนะคะ พระศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเหล่านี้หมดเลยนะคะ พวกที่ มีอาการต่างๆ แสดงอาการต่างๆออกมานะคะ และยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงถือศีลกินเจก็มีคนมาถามแก้วเนี่ย หลายคนเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับคนที่มาถามเกี่ยวกับเรื่องปอบแวมไพร์พอดีเลย มันก็เลยลิงก์กันค่ะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถามว่า ต่อให้จะเป็นปอบ หรือเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ก็สามารถสลับทางกันได้นะคะต่อให้เป็นปอบแต่ถ้าเกิดว่ามารู้วิธีการถือศีลที่ถูกต้องแล้วก็ประพฤติดีเนี่ย สุดท้ายปอบนั้นก็จะกลายเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันและพระศักดิ์สิทธิ์ต่อให้เป็นของแท้ก็จริงแต่ถ้ามาอยู่กับร่างคนที่ทำประพฤติไม่ดีก็จะกลายไปเป็นปอบไปเป็นแวมไพร์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แกหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะแล้วก็ ให้ทุกท่านเนี่ยนำไปไว้ใช้ดูพิจารณานะคะคือคนที่เขาเป็นปอบเป็นแวมไพร์เนี่ยแล้วมาเป็นร่างนะคะเป็นร่าง แฝงร่างต่างๆเนี่ยมันสามารถดูได้ ง่ายมากนะคะก็คือ ถ้าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ค่ะ แต่ถ้าเป็นใครที่มาเป็นร่างและทราบทันทีเลยเรื่องเงิน เรื่องหวยเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับมนุษย์นั่นแหละค่ะ 95% คิดเอาไว้ได้เลยนะคะว่า ร่างนั้นน่ะหรือว่าสิ่งที่มาจ้ำในร่างของมนุษย์นั่นนะคะ 95% คิดได้เลยค่ะว่าเป็นปอบหรือแวมไพร์ค่ะซึ่งไม่ใช่พระศักดิ์สิทธิ์นอกจากว่า ร่างของคนคนนั้นเนี่ยจะมีอาการมานานแล้ว แล้วก็สามารถลิงก์กับเสียงที่อยู่ข้างในแล้วก็สามารถสอนสลับกันกับสิ่งที่อยู่ข้างในเราว่าสิ่งนี้คืออะไรอันนี้คือข้าวนะอันนี้คือเงินนะอันนี้คือรถนะคือสอนในเรื่องของเป็น สิ่งต่างๆของมนุษย์ ให้ภายในฟังจนกว่าภายในนั้นจะทราบทุกอย่างและมาจำในร่างกายนั่นแหละค่ะอาจจะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ของแท้ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มีอาการไม่มีการสอนกันเกิดขึ้นนะคะ และอยู่ดีๆมาจ้ำในร่างกายแล้วก็มาทราบเรื่องมนุษย์เลยนะคะนั่นแหละค่ะหมายถึงว่าแน่นอน 95% เป็นปอบเป็นสายแวมไพร์แน่นอนค่ะที่เข้ามาจ้ำ คือแต่ถ้าเกิดว่าทราบแบบนี้มันก็อยู่ที่ดุลพินิจพิจารณานะคะว่าใครเนี่ยจะให้โอกาส พวกเขาในการสร้างบุญ หรืออาจจะรังเกียจไปเลยก็ได้นะคะ วิธีการสังเกตก็คือให้สังเกตแบบนี้ค่ะ สามารถดูกับตัวท่านเองได้ถ้าท่านมีอะไรมาแฝงมีร่างมาแฝงหรือมีใครมา คอยมาแฝงร่างกายเพื่อที่จะมาใช้ร่างกายของท่านนะคะท่านก็ลองพิจารณาดูได้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือพระศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคือสายปอบสายแวมไพร์ท่านสามารถที่จะรักษาร่างตัวเองได้หรือว่าสามารถมีความเมตตาเพื่อที่จะให้เขามาใช้ร่างในการสร้างความดีร่วมกับท่านก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเลยค่ะ แกหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะสำหรับช่วงนี้ด้วยช่วงที่เป็นหน้าเทศกาลถ้าใครมีอาการต่างๆเนี่ยสามารถนำไปเช็คกับตัวเองได้ค่ะ และก็อยู่ที่ท่านแล้วนะคะว่าท่านจะมีความเมตตาให้เขาร่วมทำบุญกับท่านไหมส่วนแก้วเนี่ยแก้วเคยให้โอกาสพวกเขาค่ะ เคยให้โอกาสพวกเขามาใช้ร่างในการสร้างบุญแก้วตอบตรงๆโดยที่ไม่อายเลยนะคะและทราบซะด้วยซ้ำว่าเขาไม่ใช่พระศักดิ์สิทธิ์ของแท้แต่แก้วก็ให้โอกาสจนตอนนี้เขาหลุดพ้นไปแล้วค่ะหลุดพ้นในการเป็นทุกข์เป็นอะไรไปแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยมาสร้างบุญบารมีกับแก้ว ก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะค่ะว่าจะมีความเมตตาหรือว่า จะ รังเกียจพวกเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีความเมตตาให้ใช้ร่างท่านก็ต้องรู้วิธีการที่จะทำบุญสร้างบารมีให้ถูกวิธีและก็มั่นใจในตัวเองค่ะว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างบุญบารมีอย่างแท้จริง ได้ไปพร้อมๆกันกับพวกเขาค่ะ แกขอให้ทุกท่านเนี่ยนำสิ่งที่แกบอกไปใช้สังเกตตัวเองแล้วก็ไปพิจารณาตัวเองและ ได้สร้างบุญบารมีในทางที่ถูกที่ควรค่ะวันนี้แก้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ